ปีนี้สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยทั้งหมด5เรื่องนะคะ5เรื่องเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องสร้าง value added ให้กับธุรกิจเดิม เรื่องที่2เนี่ยเพิ่มรายได้ใหม่จากการสร้างโมเดลธุรกิจปี 65เนี่ยเราจะได้งานใหม่จากแบงค์เนี่ย3งาน ข้อ 3 จะเป็นสนับสนุนการใช้บริการระหว่างกันในกลุ่มธุรกิจ อันที่ 4 ก็คือว่า Digital Transformation ที่เรื่อง Digital Transformation เนี่ยทาง IT ทำก็จะมี 3 เรื่องค่ะเป็น Front Operation Excellence Back Operation Excellence แล้วก็ Technology Adoption คือพูดง่ายๆว่าไอ้เทคโนโลยีก็คือทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นทำงานที่ไหนก็ได้ แล้วก็สะดวกขึ้นเร็วขึ้นนะคะ งาน IT เนี่ยเป็นงานสำคัญ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยลด process การทำงานได้ในหลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่แค่ลดกระดาษมันคือกระดาษมันคือแค่ตัวจับต้องได้ว่าจากกระดาษ budget 400,000 600,000 มันเหลือแค่ 300,000 200,000 บาทต่อปี อันนี้มันเห็นได้ชัด แต่สิ่งที่มันลดลงไปกระบวนการ process การทำงานที่มันไม่ควรจะทำมันหายไปเยอะนะ เราพยายามที่จะให้ทุกคนใช้ e-doc เปลี่ยนจากกระดาษมาเป็น e-doc เป็นระบบ on mobile หรือจะทำใน PC ก็แล้วแต่เนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันมีดีมันก็มีเสียแต่ยังไงดีมันมากกว่าเสียอยู่แล้วนะคะ ทีม IT เขาเน้น mobility security แล้วก็ RPA MIS mobility พูดง่ายๆว่าทำงานที่ไหนก็ได้อะมัน mobile อะsecurity ก็คือพูดง่ายๆว่าระบบ security ของเราต้องข้อมูลไม่หลุด firewall ดีไม่ให้ใครเข้ามาเจาะทะลุทะลวงอะไรได้ทั้งนั้นนะคะ RPA Robotic Process หรือ MIS ก็พูดง่ายๆเนี่ย Robotic Process Paperless Informative เมื่อก่อนเรา KTBGS เองเราไม่คุ้นกับเรื่องพวกนี้นะ พัฒนา 3 ตัวนี้ได้แล้วไปควบคู่กับงาน Operation ที่เราปรับตัวด้วยเนี่ยไม่เกิน 3-4 ปีอะเราน่าจะเห็นอะไรได้ดีกว่านี้ค่ะ อันนี้คือเรื่อง people value rationalization เนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าปรับคนนะคะปรับคนเนี่ยมันมีตั้งแต่เปลี่ยนงาน ปรับงาน สอนงาน up skill up skill ก็คือว่าทำให้คนมีทักษะการทำงานที่เพิ่มขึ้น re skill ก็คือไม่เคยทำงานนี้อ่ะไปทำงานนี้ หรือเรียนรู้ใหม่ เปิดใจที่จะไปทำงานอย่างอื่นบ้าง มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่เราจะต้องมานั่งทำกัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนไปถึงกระบวนการเอาคนออก ซึ่งเราไม่อยากทำเราก็ต้องทำพวกนี้ก่อน มันถึงจะไม่ถึงตรงนั้นถูกไหมฮะ ถ้าทำไม่ได้เลย มันก็ต้องไปถึงจุดตรงนี้ค่ะ ซึ่งเราไม่อยากไป แต่การที่มาพูดตรงนี้เนี่ยไม่ได้ขู่ แต่บอกให้เห็นว่าปลายทางที่มันไม่ดีอ่ะ มันคืออันเนี้ย ถ้าไม่อยากไปอ่ะทำตรงนี้เถอะ แต่ถ้าไม่ชี้ให้เห็นนะก็เอาน่องแน่งน่องแน่งกันไป เอาอีกทีบริษัทประกาศรายชื่ออันนี้ มันคงไม่มีใครอยากเจอ ถ้าเป็นหนังเกาหลีก็นายมาบอกก็ถือกล่องอันนึง แล้วก็ออกจากออฟฟิศไปวันนั้นเลยอย่างเงี้ย หรือบริษัทฝรั่งก็ถือกล่องกล่องนึงแล้วกลับเลยวันนั้นบอกตอนเนี้ยคุณเก็บของกลับเลยถูกปะแต่เราไม่ใช่วัฒนธรรมแบบนั้นไงเราไม่ทำและเราก็ไม่อยากทำด้วยนะคะ sustainability เนี่ยถ้าพูดถึงนะมันก็เป็นเทรนด์นะ แต่เราไม่ได้ทำตามเทรนด์นะคะ การที่เราเห็นว่าคนสำคัญที่สุดในองค์กร การที่เราเห็นว่าคนคือทรัพยากรที่สำคัญที่สุดเราพยายามถนอมคนมากที่สุดแต่อาจจะมีคำถามอ้าวพี่ถนอมคนภาษาอะไรพี่ทำ MSP พี่บอกพี่จะ lay off อันนี้คือการถนอมในสภาวะการแบบนี้คือดีที่สุดแล้วอะค่ะคือเราไม่ได้อยากเอาคนออกแต่ว่าเราต้องช่วยกันถ้าเราช่วยกันนะพี่เชื่อว่าเราไม่ต้องทำอะไรกับใครทั้งนั้นนะคะบ้านหลังที่2มันก็ยังเป็นความรู้สึกที่ดีที่สะท้อนมาจากตะกี้ engagement ที่ให้ดูก็ถือว่าโอเคอะถือว่าภาพรวมคนที่ให้ประเมิน4กับ5เนี่ยถือว่าเกิน80เกือบจะทุกเรื่องที่เราถามแสดงว่าบ้านนี้อยู่แล้วมันก็ร่มเย็นเป็นสุขในระดับหนึ่งนะในสถานการณ์แบบนี้ถ้าเป็นที่อื่นก็คงจะเหนื่อยกว่านี้นะคะ2มือ1ใจเป็น DNA ที่ absorb เข้าไปแล้วในพวกเรานะคะองค์กรคุณธรรมเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำตรงนี้เยอะเพราะความที่มันเป็นออนไลน์อ่ะมันจะช่วยอะไรกันไม่ได้เยอะแต่อันเนี้ยต้อยก็บอกทาง HR HRD ไปตลอดว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องทำตัวนี้เพราะมันเป็นประโยชน์นะคะใน long term เราก็ต้องเปลี่ยนจาก training ออฟไลน์มาเป็นออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ recruit เราก็กำลังปรับปรุงกระบวนการให้ง่ายขึ้นนะคะของเราเน้นความยั่งยืนในแง่ของคนเพราะคนของเราเราอยู่ได้ด้วยคนเพราะนั้นถ้าเราไม่ดูแลคนของเราให้ดีคนของเราก็ส่งมอบบริการที่ไม่ดีอะค่ะเรา KTBGS กับ ESG ตอนนั้นพี่ก็ถาม ESG คืออะไร ESG ง่ายๆก็คือว่าสภาพแวดล้อมสังคมแล้วก็ governance ก็คือธรรมาภิบาลเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถทำตัวนี้ได้ซึ่งเราก็ทำอยู่แล้วแต่ว่าเราจับขึ้นมาให้มันเป็นรูปธรรมมันก็จะดูว่าเราก็มี concept ที่สอดคล้องกับธนาคารจุดจบของเรื่องบางเรื่องมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้น ของอะไรที่ใหม่ๆเสมอยังไงพี่ฝากไว้ด้วยนะคะคิดว่า พี่อยู่ที่นี่อีก4 ปีก็เราน่าจะเห็นปลายทางที่สดใสด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ